คุณหมอคะ คุณหมอคะ หนูไม่กล้าฉีดโบท็อกซ์เลยค่ะ กลัวเซลล์ตายหน้าพัง
ถามอย่างนี้แสดงว่าไปดูในคลิป TikTok มาใช่ไหมครับ จริงๆก็มีหมอหลายคนออกมาบอกแล้วนะว่ามันไม่ใช่อย่างที่เราเข้าใจกันนะ
จริงไหมคะหมอว่าฉีดโบท็อกซ์แล้วเซลล์จะตาย
โอ้ยไม่จริงเลยครับ จริงๆโบท็อกซ์เนี่ยฉีดมาแล้ว ห้าสิบ ปีแล้วนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะเริ่มฉีดแบบบนใบหน้าเราเพื่อรักษาความงามเนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันสอง แล้ว แล้วมีใครเซลล์ตายไหมครับ ไม่เคยเห็นข่าวเลยนะที่ว่าฉีดแล้วเซลล์ตาย เพราะถ้าเซลล์ตายจริงเนี่ยจะต้องเกิดอาการหน้าเบี้ยวหน้าพังแล้วก็มีเนื้อตายดำๆนะครับความเชื่อเนี่ยเป็นความเชื่อที่ผิดนะครับผมแล้วคนพูดก็ไม่ใช่หมอด้วยไปเชื่อได้ยังไง
แล้วมันไปบล็อกยังไงอะคะหมอ
ถ้าอธิบายให้เข้าใจง่ายที่สุดเลยนะครับโบท็อกซ์เนี่ยทำหน้าที่ในการบล็อกการส่งโปรตีนที่มันจะเข้าไปทำงานในกล้ามเนื้อไม่ให้กล้ามเนื้อของเรา action ในการหดหน้าเกร็งหน้าหรือแสดงสีหน้าบนใบหน้าครับ
แล้วจริงไหมคะว่าถ้าฉีดบ่อยๆแล้วกล้ามเนื้อจะฝ่อ
ก็มีโอกาสนะครับในกล้ามเนื้อบางส่วนแต่ว่าต้องย้ำว่าต้องฉีดปริมาณที่เยอะมากๆและฉีดถี่มากๆนะครับเพราะคนที่ฉีดทุกๆสามเดือนเนี่ยเวลาติดต่อกันเป็นสิบปีเนี่ยมีโอกาสที่กล้ามเนื้อจะฝ่อได้แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยฉีดก็ไม่ค่อยถึงหรอกกล้ามเนื้อส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ฝ่อนะครับผมมันแค่หยุดพักการงานชั่วคราวเฉยคนเว้นการฉีดไปประมาณสักห้าเดือนหกเดือนหรือปีนึงกล้ามเนื้อก็กลับมาทำงานได้ตามปกติครับ
หนูกลัวว่าสารพิษจะสะสมในร่างกายอะค่ะหมอ
จริงๆแล้วเนี่ยโบท็อกซ์อะถึงแม้มันจะเป็น toxin นะครับหรือเป็นสารพิษก็แต่จริงๆแล้วอะถ้ามันในร่างกายเราร่างกายก็มองว่าแค่โปรตีนประเภทนึงเท่านั้นนะครับแล้วร่างกายของเราเนี่ยก็มีกลไกในการกำจัดมันออกจนประมาณทุกๆสามถึงหกเดือนก็ถูกขับออกจากร่างกายหมดแล้วครับไม่ต้องกลัวเรื่องตกค้างเลยครับ
แล้วถ้าหนูอยากหน้าเด็กหน้าใสแบบไม่ต้องพึ่งเข็มบ่อยๆล่ะคะ
ถ้าอยากได้ผลลัพธ์แบบนั้นเนี่ยก็ต้องดูแลทั้งภายนอกและภายในให้มันครบถ้วนนะครับผมแล้วก็ดูแลอย่างสม่ำเสมอนะครับเพื่อที่ให้ยืดอายุในการฉีดโบท็อกซ์ให้ได้อยู่ได้ยาวขึ้นแล้วก็ป้องกันการเกิดริ้วรอยไม่ให้มาเร็วกว่าวัยอันควรนั่นเองแต่เราได้มาเจอกันในวันนี้นะหมอก็จะพูดเลยนะครับว่าสกินแคร์ตัวไหนนะครับที่เสริมด้วยการทำงานของโบท็อกซ์และทำให้ริ้วรอยมาช้านะครับตัวแรกนะครับ Argireline นะครับตัวนี้เขาเชื่อว่ามันเป็นโบท็อกซ์ like effect นะครับหรือเป็นครีมตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้ในการเลียนแบบโบท็อกซ์ในร่างกายของเราเมื่อฉีดหรือทาเข้าไปแล้วเนี่ยช่วยไปเสริมในการทำงานโบท็อกซ์ให้อยู่ยาวนานขึ้นสองครับคือสารตัวนี้ครับที่หมอพูดบ่อยๆก็คือเรตินอลวิตามินซีและก็เปปไทด์ครับเป็นสารที่มีงานวิจัยรองรับชัดเจนนะครับว่ามันกระตุ้นคอลลาเจนได้และทำให้ริ้วรอยมาช้าลงและที่สำคัญเลยยิ่งใช้เร็วเท่าไหร่ริ้วรอยยิ่งมาช้ากว่าคนวัยเดียวกันครับตัวอาหารเสริมนะครับที่กระตุ้นคอลลาเจนได้จริงๆมีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับแรกครับคือ Pycnogenol ครับ Pycnogenol หรือสารสกัดจากเปลือกสนฝรั่งเศสเนี่ยเป็นสารที่ดังมากๆในยุโรปและดังในทั่วโลกนะครับมีหน้าที่สำคัญในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนลดยีนลดการถูก ยู วี ทำลายที่ผิวหนังได้แค่ Pycnogenol อาจจะยังไม่พอครับมีสารอีกสามตัวครับนั่นก็คือหนึ่ง astaxanthin โคเอนไซม์คิวเทนวิตามินซีและคอลลาเจนนะครับผมที่จะทำงานร่วมกันอย่างดีเลยครับในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวของเราเมื่อเราดูแลได้แบบนี้ทั้งภายนอกและภายในนะครับหมอจะบอกเลยว่าคุณจะฉีดโบท็อกซ์ฉี่น้อยลงและริ้วรอยบนใบหน้าคุณน่ะจะมาช้ากว่าวัยอันควรที่สำคัญเลยมีงานวิจัยรองรับว่าถ้าคุณใช้ตามที่หมอบอกมาเนี่ยริ้วรอยของคุณที่มีอยู่แล้วจางลงเองได้แบบธรรมชาตินะครับหรือจะเรียกได้ว่าเป็นการสวยจากภายในสู่ภายนอกโดยที่ไม่ต้องพึ่งเข็มเลยก็ว่าได้ครับส่วนใครนะครับที่ไม่รู้ว่าจะต้องกินอาหารเสริมแบบไหนเพื่อชะลอวัยช่วยให้หน้าเด็กและไม่ได้อยากพึ่งเข็มบ่อยๆสามารถทักข้อความหาทางแบรนด์ DRO ได้เลยครับมีทั้งตัวหมอและผู้เชี่ยวชาญครับคอยตอบคำถามคุณเกี่ยวกับการใช้อาหารเสริมการใช้สกินแคร์ในการดูแลผิวเพื่อให้คุณดูเด็กตลอดไปนะครับ